สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านที่เคารพนะครับท่านที่อายุเกิน สิบแปด ปีนะครับจนถึงแก่เลยนะครับก็สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้นะครับวันนี้ผมจะมารณรงค์ ให้ทุกท่านนะครับออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงลงคะแนนเลือกตั้งผู้แทนของท่านเข้าไปทำงานในสภาตามระบอบประชาธิปไตยนะครับวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้นะฮะ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกหก เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับ นั่นคือการกลับมาเลือกตั้งในรอบ สี่ ปีและเป็นการเลือกตั้งที่ค่อนข้างจะมีความเป็นประชาธิปไตยค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่เต็มใบแต่ก็ยังดีท่านสามารถเลือกตัวแทนของท่านเข้าไปอยู่ในสภาได้โดยการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างที่ทราบนะครับก็จะเป็นระบบบัตรสองใบนะครับ บัตรหนึ่ง เลือกผู้แทนเขตของท่านท่านก็ต้องจำให้ดีว่าผู้แทนเขตของท่านที่ท่านชอบเนี่ยเบอร์ไหน <coughs> เบอร์ไหนเบอร์จำเบอร์นะครับจำเบอร์ให้ดีส่วนอีกใบหนึ่งก็จะเป็น พรรคนะครับ เลือกคนที่ใช่เลือกพรรคที่ชอบนะฮะทั้งคนที่ใช่และพรรคที่ชอบอาจจะเป็นพรรคเดียวกันหรือคนละพรรคก็ได้นะครับ <coughs> หลายๆคนอาจจะบอกว่าฉันยังไม่แน่ใจฉันยังลังเล ฉันยังไม่รู้จะเลือกใครนะครับมีเวลาอีกสามอาทิตย์นะครับท่านสามารถค่อยๆคิดค่อยๆตัดสินใจค่อยๆพิจารณาหลายท่านอาจจะมีธงอยู่ในใจแล้วว่าท่านจะเลือกคนนี้หลายท่านอาจจะยังลังเลอยู่หลายท่านอาจจะยังคิดว่าฉันจะไม่ไปเลือก บอกอย่างนี้ครับ ไม่ว่าจะยังไงนะครับการเลือกตั้งครั้งนี้ อยากจะให้ทุกคนได้ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแสดงความคิดเห็นแสดงทัศนคติทางการเมืองและก็แสดง เจตจำนงของท่านนะครับในการเลือกผู้แทนซึ่งเป็นตัวแทนของท่านจำเอาไว้ให้ดีนะครับผู้แทน เป็นอย่างไร ตัวคุณก็เป็นอย่างนั้นนะครับเพราะผู้แทน คือเสียงส่วนใหญ่ในความคิดเห็นของประชาชนในท้องที่นั้นและในประเทศนะฮะถ้าคุณบอกว่า นักการเมืองเลือกใครก็ได้เลือกมามันก็เลวเลือกมามันก็โกงนะฮะนั่นแปลว่า คุณกำลังชี้หน้าด่าตัวคุณเอง <coughs> ว่าตัวคุณน่ะมันเลวตัวคุณน่ะมันสันดานโกงตัวคุณน่ะมันชั่ว ลองคิดดูนะครับ ผู้แทนมีกี่คนมาให้เลือกนะฮะประชาชนคนไทยมีหกสิบล้านคน ผู้แทนมาให้เลือกตั้งหกสิบพรรคมีตัวแทนให้เลือกเป็นร้อยนะฮะ มีตัวแทนจากหลากหลาย คุณสมบัติหลากหลายคุณวุฒิหลากหลายทัศนคติหลากหลายนิสัยหลากหลาย ใจคอนะครับ มีทั้งคนดีคนชั่วคนเลวคนทำงานคนไม่ทำงานคนดีแต่ปากหรือ คนโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลคอร์รัปชันมันมีหมดครับมันมีหมดเพราะมันคือตัวแทนของคนหลากหลายจำพวก ที่เข้าไปเป็นตัวแทนของคุณในสภา ในรัฐสภานะครับเพื่อจะทำงานการเมืองให้คุณ ออกไป เขาก็จะเป็นตัวแทนของเราในการไปร่างกฎหมายในการไปบริหารบ้านเมืองในการไป ตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลต่างๆนะครับเขาจะเป็นตัวแทนของเรานะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเราทุกคนออกไปเลือกตั้งกันเยอะๆนะฮะแสดงทัศนคติ แสดงตัวตนของเรานะครับให้มากที่สุดนะครับคุณเป็นคนแบบไหนคุณก็ไปเลือกคนแบบนั้นผมไม่ชี้ผมจะไม่ชี้นำนะครับว่าคุณควรจะเลือกพรรคไหนเพราะคนแต่ละคนมีความคิด มี จิตวิญญาณเสรีอยู่แล้วนะครับว่าคุณจะเลือกคนแบบไหนเข้าไปในสภาแน่นอนว่าส่วนใหญ่คนมักจะเลือกคนแบบตัวเองนะฮะแต่บางคนอาจจะเลือกเพราะความกลัว เพราะความ ไม่มั่นใจเพราะกระแสสังคม อยากจะให้เลือก คนที่เป็นตัวแทนของคุณนะครับที่เป็นคนแบบคุณด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาว่าคนแบบนั้นน่ะคนแบบคุณนั่นน่ะ จะเป็นตัวแทนของคุณได้แม้ว่าเขาอาจจะไม่ชนะการเลือกตั้งแม้ว่าเขาอาจจะได้เสียงน้อยแม้ว่าเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในกระแสที่ดีเขาอาจจะไม่ไม่ใช่คนที่ชื่อเสียงโด่งดัง คุณอยากเลือกเพราะความกลัวกลัวว่าถ้าฉันไม่เลือกคนนี้อีกคนคนที่ฉันเกลียดจะเข้าหรือถ้าไม่เลือกคนนั้นเดี๋ยวจะได้คนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหรือเลือกตามคนอื่นไม่อยากให้คิดแบบนั้น ไม่อยากจะให้เลือกเพราะคนที่คุณเลือกเนี่ยคนนี้น่าจะชนะว่ะตัวเต็งเฮ้ยเลือกตัวเต็งดีกว่าเลือกเลือกคนที่เรารักเนี่ยคนนี้ไม่ตัวเต็งเลือกไปก็ไม่ได้เข้าสภาเลือกไปก็สอบตกอย่าคิดแบบนั้นครับทุกคนคิดแบบนั้น แล้วบ้านเมืองจะเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะฮะเราต้องเลือกด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาว่าคนแบบคุณน่ะต่อให้เสียงน้อยแค่ไหนก็เขาต้องไปแสดงพลังว่าคุณต้องการคนแบบคุณนิสัยแบบคุณความคิดแบบคุณให้เข้ามาเป็นตัวแทนของคุณแม้ว่าจะแพ้ หรือชนะอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับจำไว้ให้ดี คุณต้องเข้าไปเลือกคนที่เป็นคนแบบคุณความคิดแบบคุณตัวแทนของคุณนะฮะ ถ้า คุณยังไม่รู้จักตัวคนคนนั้นคุณก็ดูจากพรรคการเมืองก็ได้นะฮะพรรคการเมืองแบบไหนที่คุณคิดว่านโยบายความคิด ความรู้สึกหรือการทำงานเนี่ยมัน พ้องต้องกันกับคุณมันเป็นสไตล์ของคุณ ทำงานแบบฉับไวกระฉับกระเฉงมีความคิดที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมหรือมีการทำงานที่เห็นเป็นรูปธรรม นะฮะหรือจะเข้าไปโกหกปิ้นป้อนตอร่อนตอแหลวันหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งเข้าอีกอย่างหนึ่งวันก่อนเลือกตั้งพูดอย่างหนึ่งพอเลือกตั้งเข้าไปแล้วไปยกมือให้อีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคนมันโกหกตอแหลนะครับครั้งหนึ่งมันก็จะโกหกกระล่อนปิ้นป้อนตอแหลไปได้ตลอดนะครับและอย่าลืมว่า มันไม่ผิดนะครับที่คุณจะเลือกคนโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลเพราะคุณก็เลือกคนแบบคุณเข้าไปในสภา คนที่มันชอบยาเสพติดเขาก็เลือกนักค้ายาเข้าไปเลือกพ่อค้ายาเข้าไป คนที่มันเป็นพวกบ้าอำนาจเผด็จการเขาก็เลือกตัวแทนของเขาที่มันเป็นพวกบ้าอำนาจพวกเผด็จการพวกอนุรักษ์นิยมเสรีเอ่ออนุรักษ์นิยมแบบสุดขั้วขวาจากสุดขั้วเข้าไปนะฮะหรือคนที่มีความคิดแบบ เสรีนิยมมากๆเขาก็เลือกตัวเลือกตัวแทนที่เป็นคนที่มีความคิดแบบเสรีนิยมเข้าไป <coughs> คนรุ่นใหม่ก็อาจจะเลือกตัวแทนที่เป็นความคิดแบบคนรุ่นใหม่คนแก่ๆหกเจ็ดแปดสิบเขาก็อาจจะเลือกตัวแทนแบบแก่ๆเจ็ดแปดสิบเดินไม่ไหวอ๋อปอมเปี้ยปอเปี้ยปอเปี้ยเขาอาจจะเลือกตัวแทนที่เป็นคนแบบเขาแต่ไม่ได้แปลว่าเขาผิดเขาถูกนะฮะ หรือแม้แต่คนแก่เขาอาจจะเลือกเขาอาจจะต้องการความเปลี่ยนแปลงที่เป็นความคิดแบบเสรีความคิดแบบ <coughs> แบบซ้ายหรือแบบ ที่มันเอื้อให้กับสังคมอันนี้ทุกคนมีความคิดหลากหลายไม่จำเป็นต้องไม่ไม่เกี่ยวกับอายุไม่เกี่ยวกับเพศไม่เกี่ยวกับศาสนาเนี่ยมันคือความมันคือเสน่ห์ของประชาธิปไตยอย่างหนึ่งนะครับ อย่างน้อยเรามีสิทธิ์เลือกเลือกตัวแทนของเราเลือกพรรคที่เราชอบเลือกเลือกตัวแทนที่เราชอบนะฮะแต่ถ้าเป็นระบบเผด็จการ <coughs> มันเอาปืนจี้คุณแล้วมันก็ยึดอำนาจไปแล้วมันก็ สั่งอย่างงู้นสั่งอย่างนี้ชี้หน้าด่าคุณชี้หน้าด่าคุณสั่งคุณอย่างนั้นสั่งคุณอย่างนี้ให้ปิดบ้านปิดเมืองปิดประเทศปิดธุรกิจ ไม่ต้องทำมาหาแดกแล้วก็โยนเศษเงินมาให้สองสามร้อยสองสามร้อยคนจนคนจนคนจน แต่มันโกงกินไม่ได้กี่พันล้านกี่หมื่นล้านกี่แสนล้านไม่รู้เนี่ยคุณต้องการคนแบบนั้นคุณก็เลือกคนแบบนั้นเข้าไป นี่ฮะเสน่ห์ของประชาธิปไตยนะฮะ ผ่านมาแล้วเจ็ดแปดปีนะครับไอ้พวกที่มันปล้นอำนาจบ้าอำนาจ ที่มันโกงกินที่มันเข้าไปทำเหี้ยในสภามันยังหน้าด้านมาเสนอตัวให้คุณเลือกเนี่ยครับแต่ถ้าเกิดคุณจะเลือกไอ้พวกที่มันหน้าด้านไอ้พวกที่มันเหี้ยระยำพวกเนี้ยก็แล้วแต่มันคือสิทธิเสรีภาพของคุณ อย่างน้อยคุณได้เลือกแต่ถ้าเป็นระบบเผด็จการนะฮะถ้าเป็นระบบที่เขาจี้คุณมาระบบรัฐประหารระบบทหารเนี่ย หรือระบบคอมมิวนิสต์นะฮะ คุณไม่มีสิทธิ์เลือกนะฮะต่อให้คุณอยากจะเลือกคนดีอยากจะเลือกอยากจะเลือกคนขยันอยากจะเลือกคนที่มีความต้องการความเปลี่ยนแปลงอยากอยากจะเลือกคนที่มีความ ทุ่มเทในการทำงานคุณก็เลือกไม่ได้เพราะ ทหารหรือเพราะพรรคคอมมิวนิสต์หรือเพราะไอ้ระบบเผด็จการน่ะมันสั่งมาเลยว่ามึงต้องเอาคนเนี้ยไปปกครอง มึงต้องเอาระบบเนี้ยไปปกครองมึงไม่มีสิทธิ์พูดไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์ทำอะไรไม่มีสิทธิ์โต้แย้งแต่ระบบประชาธิปไตยเนี่ย ถึงมันจะเต็มใบหรือมันไม่เต็มใบอย่างน้อยเนี่ยคือฉันทามติของคุณคุณสามารถไปแสดงฉันทามติได้คุณสามารถออกไปตบหน้าไอ้ไอ้พวกเผด็จการไอ้พวกปล้นบ้านปล้นเมืองไอ้พวกที่มันทำอะไรเหี้ยอะไรยามมาสี่ปีแปดปีคุณสามารถออกไปสั่งสอนมันได้ด้วยการกากบาทสองครั้งสองใบใบหนึ่งเลือกตัวแทนที่คุณชอบใบหนึ่งเลือกพรรคที่คุณชอบจำเบอร์ให้ดีจำเบอร์ ให้ดีว่าตัวแทนเขตที่คุณจะเลือกเบอร์อะไรแล้วก็พรรค พรรคไหนใบที่เป็นใบพรรคเนี่ยมันมีชื่อพรรคกับเบอร์พรรคอยู่จำไม่ยากอ่านหนังสือออกก็กาได้แต่ใบที่เป็นผู้แทนเขตเนี่ยคุณต้องจำเบอร์ดีๆเพราะว่ามันไม่ใส่ชื่อมันไม่ใส่พรรค มันตั้งใจจะให้คุณกายากๆมันตั้งใจจะให้คุณกาไม่ถูก มันตั้งใจจะให้คุณสับสนเพราะฉะนั้นคนที่คุณจะเลือกในเมื่อคุณมีสิทธิ์เลือกแล้ว แม้ว่ามันอาจจะยากนิดนึงในการจำแต่ก็ต้องจำเพราะว่ามันคือการสั่งสอนระบบเผด็จการทรราชระบบอยุติธรรมระบบความโสโครกในบ้านเมืองนี้นะฮะคุณควรจะจำแต่ถ้าคุณชอบความโสโครกชอบความอยุติธรรมชอบความเผด็จการชอบความเหี้ยระยำตำบอลของไอ้ไอ้ตัวที่มันปกครองมาสี่ปีแปดปีคุณก็ไปกาให้มันเนี่ยมันง่ายอย่างนี้หรือ ถ้าคุณกลัวว่าไอ้คนนั้นมันไม่ดีไอ้คนนั้นมันไม่ชอบอันนี้ก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีคุณก็เอาไปกาไม่ลงคะแนนก็ได้นะฮะหรือคุณไปกาพวกกลางๆก็ได้พวกบ้าๆบอๆก็มีเยอะแยะนะฮะ ระบบออกมาเชียร์เรื่องหวยก็มีพวกที่ออกมาเชียร์เรื่องเอ่อทำ เอ่อ อะไรนะกระทรวงเวทมนต์ดินน้ำลมไฟก็มีจะบอกมีนโยบายทำโซลาร์เซลล์ทำให้น้ำมีใช้กินมีใช้ตลอดปีด้วยโซลาร์เซลล์ก็มีมันมีอะไรแปลกๆอย่างเงี้ยในระบบการเมืองนะครับ คุณไปดูหกสิบเจ็ดพรรคการเมืองแม้ว่าตอนนี้พรรคการเมืองมันประเทศไทยมันจะมีเยอะเพราะว่า การเมืองอะระบบรัฐธรรมนูญมันไม่ออกมาแบบมาไม่ค่อยดีมันเขียนมาไม่ดีเพื่อตั้งใจทำลายระบบพรรคการเมืองใหญ่มันก็เลยมีพรรคการเมืองเล็กมาค่อนข้างเยอะแต่ถ้าเกิดการเมืองมันค่อนข้างอยู่ตัวเรื่อยๆคุณออกไปใช้สิทธิ์เรื่อยๆสุดท้ายพวกพรรคการเมืองเล็กๆจะอยู่ไม่ได้นะครับพวกที่มันทำเลวร้ายกับคุณ พวกที่มัน ทำไม่ดีเอาง่ายๆครับคุณคิดว่าถ้ารัฐบาลที่ผ่านมานะฮะ พรรคการเมืองของรัฐบาลที่ผ่านมาเขาทำงานดีเขาลงพื้นที่ตลอดเขาช่วยเหลือสังคมเขาทำอะไรกับคุณให้มันแบบคุณนี่แบบธุรกิจการงานดีเงินทองไหลมาเทมาคุณก็ไปเลือกเขา คุณก็ไปเลือกรัฐบาลเก่าพรรครัฐบาลเก่ามีกี่พรรคหรือพรรคไหนตัวแทนของพรรคไหนเข้ามาหาคุณบ่อยเข้ามาช่วยเหลือเจือจุนคุณบ่อยคุณก็ไปเลือกเขานะฮะ หรือ ถ้าเขาไม่เข้ามาทำเหี้ยอะไรเลยคุณก็เลือกอีกฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายนึงก็มีตัวแทนให้เลือกคุณว่าจะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่คุณก็สามารถเลือกได้ว่าคุณแบบไหนอ่ะกลับมาที่การเลือกตั้งเพราะความกลัวและความเชื่อนะครับอย่างที่บอกนะครับ เลือก คนที่จะเป็นตัวแทนของคุณจงเลือกเพราะความเชื่ออย่าเลือกเพราะความกลัวนะฮะและก็ที่สำคัญ ครั้งนี้ถ้าคุณมีสองใจคุณสามารถใช้ระบบไขว้ก็ได้เลือกพรรคตัวแทนพรรคพรรคหนึ่งเลือกตัวแทนเขตอีกพรรคหนึ่งก็ได้คุณสามารถเลือกได้ถึงสองพรรคนะฮะ ฉันตัดสินใจไม่ถูกฉันจะเลือก พรรคนี้พรรคนี้ก็ชอบพรรคนั้นก็ชอบอะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถเลือกได้สองพรรคเพราะว่ามันมีสองใบนะฮะใบหนึ่งอาจจะเป็นอีกพรรคหนึ่งใบหนึ่งอาจจะเป็นอีกพรรคหนึ่งตัวแทนเขตอาจจะเป็นพรรคหนึ่งตัวแทนพรรคอาจจะเป็นพรรคหนึ่ง นะฮะ ระบบเขตก็จะมีสี่ร้อยคนระบบปาร์ตี้ลิสต์ที่เป็นพรรคการเมืองก็จะมีหนึ่งร้อยคนทั้งหมดห้าร้อยคนจะเข้ามาในสภาเจอกับไอ้สวสองร้อยห้าสิบตัวที่เป็นคนของเผด็จการทหารนะฮะที่มันสามารถโหวตนายกได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากจะให้ ฝั่งที่คุณชอบโหวตนายกได้คุณต้องหาได้สามร้อยเจ็ดสิบเสียงเพราะฉะนั้นถึงต้องมีการอาจจะต้องมีการพูดว่าทำไมพรรคการเมืองฝ่ายเอ่อแลนที่จะแลนสไลด์ทำไมถึงต้องยอมไปจับมือกับพวกที่เคยเป็นแบบรัฐบาลเก่าหรือว่าพวกที่แบบไม่ค่อยดีมันก็เป็นเหตุผลแบบนี้เพราะว่าเขาต้องการสามร้อยเจ็ดสิบเสียง หรือต้องการแลนสไลด์ให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อที่จะเข้าไปโหวตนายกเพราะไม่งั้นเขาไม่สามารถโหวตนายกได้นะฮะ อ่ะแต่ กระนั้นนะครับ ถึงพรรคที่คุณเลือกพรรคที่คุณชอบตัวแทนที่คุณเลือกตัวที่คุณชอบอาจจะไม่ชนะการเมืองอย่างที่ผมบอกนะครับถึงจะไม่ชนะการเมืองถึงจะไม่แลนสไลด์ถึงจะไม่ชนะการเลือกตั้งแต่เขาก็คือตัวแทนของคุณก็คือพรรคที่เป็นตัวแทนของคุณไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือเป็นสสเขตนะครับแม้ว่าเขาจะเป็นรัฐบาลหรือเป็นฝ่ายค้านเขาจะได้เป็นตัวแทนของคุณต่อให้เขาสอบไม่ติดนะครับ หนึ่งคะแนนเสียงของคุณมันจะถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ว่าเนี่ยเขตการเลือกตั้งของคุณเนี่ย มีคนชอบพรรคคุณกี่เปอร์เซ็นต์ชอบตัวแทนของคุณกี่เปอร์เซ็นต์เขาจะมี record ไว้หมดแต่ละพรรคการเมืองเขาจะทำการบ้านแล้วก็เก็บข้อมูลหลักฐานเหล่านี้ไว้หมดเพื่อเป็นการทำสถิติคำนวณแผนนโยบายการเลือกตั้งหรือแผนการหาเสียงในครั้งต่อๆไปนะครับ ก <coughs> ลับมาที่ ตัวแทนของคุณนะครับ เดิมทีผมเชื่อว่าหลายคนถึงถึงแม้ถึงตอนนี้หลายคนก็ยังอาจจะยังสับสนกับเรื่องสูตรไขว้อยู่อาจจะคิดเลือกสองพรรคนะฮะพรรคพรรคพรรคที่ชอบก็มีพรรคหนึ่งตัวแทนที่ชอบก็เป็นอีกคนหนึ่งไม่มีความผิดมันไม่มีความผิดใดๆนะครับไม่ว่าคุณจะเลือก ทั้งสองใบเป็นพรรคเดียวกันหรือทั้งสองใบเป็นคนละพรรคนะครับ แต่ผมอยากจะฝากเอาไว้อย่างนะครับ การเลือกตั้งแบบกาหมาเบอร์เดียวนะครับได้สอง กาเบอร์เดียวกาเขาเรียกว่าอะไรกาเลือกม้าตัวเดียวอะเลือกม้าตัวเดียวคือสองพรรคสองพรรคในบัตรเดียวนะครับก็คือเลือกให้มันตรงกันอะเลือกตัวแทนเขตก็เป็นพรรคหนึ่งเลือกปาร์ตี้ลิสต์ก็เป็นพรรคเดียวกันการที่เลือกพรรคเดียวกันเนี่ยมันจะทำให้พรรคนั้นน่ะมีความแข็งแรงมีคะแนนเสียงที่ค่อนข้างเยอะ และสามารถที่จะเป็นตัวแทนได้อย่างเต็มปากเต็มคำคือระบบพรรคการเมืองของไทยเนี่ยมันเอื้อให้กับระบบ พรรคเล็กพรรคน้อยจริงนะครับแต่ถ้ามีพรรคไหนได้เสียงข้างมากเป็นฉันทามติเนี่ย มันก็มีโอกาส ที่เขาจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลที่แข็งแกร่งได้นะฮะแต่ถึงไม่ได้เสียงข้างมากนะครับถึงจะไม่แลนสไลด์นะครับแต่อย่าลืมว่าหนึ่งเสียงของคุณแม้ว่าจะเป็นเสียงส่วนน้อยของประชาชนแต่มันคือเสียงของประชาชนมันคือเสียงสวรรค์นะครับ จงจำเอาไว้ให้ดีนะครับเสียงของคุณมีความหมายทุกหนึ่งคะแนนก็มีความหมายแม้ว่าคุณจะกาปาร์ตี้ลิสต์หรือคุณจะกาสสเขตนะครับอย่าคิดว่าเสียงของคุณไม่มีความหมายอย่าคิดว่าออกไปเลือกตั้งก็แพ้ออกไปเลือกตั้งก็เสียเวลาอย่าคิดแบบนั้นครับ นี่คือเสน่ห์ของประชาธิปไตยนะครับ นี่คือการต่อสู้ที่ไม่ต้องลงทุนลงแรงที่ไม่เสียเลือดเนื้อที่ไม่ต้องเสี่ยงตายที่ไม่ผิดกฎหมายครับมันคือการต่อสู้ ของวิญญูชนของเสรีชนนะครับ ของคนธรรมดาคนหาเช้ากินค่ำคนที่เป็นเศรษฐีหรือคนทุกตำแหน่งนะครับไม่ว่าคุณจะอยู่สูง กลางหรือต่ำนะครับนี่คือเสน่ห์ของ ประชาธิปไตยครับคุณก็คือมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่ากันหนึ่งเสียงของคุณก็กาได้สองเบอร์สองใบนะทั้งปาร์ตี้และก็เขตนะคุณสามารถ คุณสามารถกาได้สองใบเท่ากับหนึ่งเสียงของคุณเนี่ย มันคือเสียงสวรรค์นะครับมันคือเสียงที่ จะเป็นตัวแทนของคุณนะครับแม้ว่าตัวแทนของคุณอาจจะไม่ชนะหรือชนะ ผมไม่อยากจะให้มองว่าเราต้องไปเลือกคนที่ชนะอย่างเหตุเหตุการณ์ผู้ว่ากทมที่ผ่านมาอย่างที่คนออกแห่กันไปเลือกชัชชาติเพราะกลัวอีกฝ่ายหนึ่งจะได้เพราะถ้าเกิดไม่เลือกชัชชาติและอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะ อาจจะเข้ามาหรืออะไรอย่างเงี้ย เราเลือกคนที่เป็นกลางๆดีกว่าผมผมไม่อยากจะให้ทุกคนคิดอย่างนั้นนะฮะ เลือกคนที่คุณ ที่เป็นคุณไปเลยเลือกคนที่เป็นตัวแทนของคุณไปเลยถ้าคุณเป็นคนต้องการความเปลี่ยนแปลงต้องการปฏิรูปต้องการที่จะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะเลือกคนที่เป็นแบบเขาคุณสามารถเสิร์ชหาข้อมูลของพรรคการเมืองที่คุณชอบตัวแทนการเมืองของคุณตัวแทนพรรคของคุณ หลายๆคน ผู้แทนก็จะมาเดินตามหน้าบ้านคุณอาจจะมาบ้างไม่มาบ้างหรือพรรคเนี่ย อ่ะเขาอาจจะดูไม่ทั่วถึงนะฮะแต่ยังไงก็ดีนะฮะ ถ้าคุณหาคนที่เป็นตัวแทนของคุณได้นะครับหาคนที่มีความเป็นคุณ มีนิสัยแบบคุณมี character แบบคุณมีความคิดความอ่านแบบคุณเข้าไปเป็นตัวแทนของคุณแม้ว่าจะได้หรือไม่ได้มันคือการแสดงเจตจำนงแสดงความคิดเสรีแสดงความเห็น ที่เป็นสุจริตนะครับ ของคุณ ในการแสดงออก เชิงสัญลักษณ์เชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองมันคือการแสดงออก ให้ สาธารณชนให้สังคมเห็นนะครับทุกอย่างมันมีทางออกนะครับแม้ว่าจะดู อาจจะมืดมิดอาจจะคนอาจจะมองว่า เลือกคนนั้นไปเลือกคนนี้ไปก็ไม่ได้มีความเปลี่ยนแปลงอะไรมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วครับประเทศมันเปลี่ยนแปลงเวลามันผ่านไปอะไรมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงนะฮะ มันอาจจะเปลี่ยนแปลงช้ามันอาจจะเปลี่ยนแปลงเร็วถ้าได้นักการเมืองดีคุณจะต้องเสียคุณอาจจะไม่ต้องเสียค่าไฟแพงๆอย่างนี้คุณอาจจะไม่ต้องเสียค่าน้ำมันแพงๆอย่างนี้คุณอาจจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นการเรียนการอยู่การสอนคุณจะไม่คุณจะไม่เห็นการออกกฎหมายที่เป็นแบบเผด็จการขูดขีดขูดรีดบังคับข่มเข็นการอุ้มหายอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันตรวจสอบได้การทำงานของตำรวจการทำงานของทหารการคอร์รัปชันมันสามารถ ทำให้บ้านเมืองทำให้การเมืองเป็นเรื่องของความโปร่งใสมันสามารถทำให้การเมืองเป็นสิ่งที่ประชาชนเข้าถึงได้ตรวจสอบได้ถ้าเราเลือกตัวแทนที่เป็นประชาชนที่เป็นตัวเราเข้าไปตรวจสอบนะฮะแต่ถ้าเราเลือกคนที่เป็นแบบ นายทุนเข้าไปตรวจสอบเราเราเลือกคนที่เป็นแบบพวกเสี่ยรับเหมาคนที่เป็นแบบคนที่เป็นแบบเศรษฐีเข้าไป ถ้าคุณเป็นถ้าคุณเป็นยาจกถ้าคุณเป็นคนยากคนจนแต่คุณเลือกคนเป็นเศรษฐีเข้าไปเป็นนักการเมืองเข้าไปเป็นตัวแทนของคุณแล้วเขาจะมาแล้วเขาจะมาเป็นปากเป็นเสียงให้คุณเหรอครับลองคิดดู เราเลือกคนแบบไหนถ้าคนแบบนั้นเข้าไปเขาก็จะเป็นปากเสียงให้คุณ ถ้าคุณเลือกทนายความเขาก็จะไปร่างข้อกฎหมายให้คุณถ้าคุณเลือก อ่าอะไรเดีย ถ้าคุณเลือกคนขี้โกงถ้าคุณเลือกงูเห่าเข้าไป ลองคิดดูดีๆนะครับขออีกนิดนึงนะฮะ เขตเนี้ยครั้งที่แล้วเนี่ยผมเลือกพรรค อนาคตใหม่นะฮะสุดท้ายเป็นงูเห่าและสมัยนี้เขาก็ยังกล้าหน้าด้านมาลงอีกรอบหนึ่งนะฮะทั้งทั้งที่คนเขาเลือกพรรคเขาไม่ได้เลือกมึงนะฮะ ถามว่าผิดไหม มีคนเอาเงินยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านมากองคุณขายซื้อตัวคุณ ลองคิดดูนะครับ คุณเลือกคนแบบนี้เข้าไปนะฮะ แล้วเขาขายตัว ด้วยเงินยี่สิบล้านสามสิบล้านห้าสิบล้านนะฮะ มันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าคุณเลือกคนแบบไหนเข้าไปเป็นแบบนั้นมันแปลว่าถ้าเกิดวันหนึ่งคุณไปอยู่ตรงนั้นตำแหน่งแบบเขาคุณอาจจะขายตัวแบบเขาก็ได้คุณอาจจะยอมขายวิญญาณแบบเขาก็ได้เพราะมันคือตัวแทนของคุณ มันคือความเป็นคุณเพราะฉะนั้นอย่างที่บอก คุณเลือกคนแบบไหนมันคือการแสดงถึงความเป็นคุณนะฮะ ไม่มีหมดไม่มีนะครับคำว่านักการเมืองเลวนักการเมืองชั่วนักการเมืองชั่วหมดเลวหมดไม่มีใครดีนั่นแปลว่าทั้งประเทศมันชั่วหมดทั้งประเทศมันเหี้ยหมดมันไม่มีใครดีเหลือเลย ไอ้คนพูดแบบนั้นนะครับมันคือคนเหี้ยนะครับมันไม่ได้แปลว่าทุกคนในสังคมในประเทศจะเหี้ยเหมือนมันนะฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้ามาแสดงพลังเลือกคนที่คิดว่าเราดีเลือกคนที่คิดว่าทำประโยชน์เลือกคนที่เป็นตัวแทนของคุณเลือกคนที่เหมือนคุณเลือกคนที่มีความคิดแบบคุณเลือกคนที่ มัน พร้อมที่จะสู้ถ้าคุณไม่ใช่ถ้าคุณเป็นคนถ้าคุณเป็นนักสู้คุณเข้าไปเลือกนักสู้ถ้าคุณเป็นนักหยองแหยงหยองแหยงนักประนีประนอมนักดีลนักดีลนักแบบ นักต่อรองคุณก็ไปเลือกคนที่เป็นนักต่อรองถ้าคุณเป็นคนถ้าคุณเป็นคนที่แบบกลัวขี้กลัวขี้ขลาดขี้อายขี้อะไรไม่เลือกแบบโอ้ใครได้หมดอะไรก็ได้เพื่อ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 เสียงส่วนใหญ่เพื่อเพื่ออำนาจยอมหมดเป็นอะไรก็ได้คุณก็ไปเลือกคนแบบนั้นเข้าไปนะครับเพราะมันเป็นการแสดงออกมันเป็นการแสดง ให้เห็นว่า นั่นแหละคือตัวคุณนะฮะนักการเมืองเขตของคุณพรรคที่คุณได้เอ่อพรรคการเมืองที่พื้นที่คุณได้ได้แสงได้คะแนนเสียงเยอะนะฮะ มันแปลว่านั่นแหละฮะ คุณและคนในพื้นที่เป็นแบบนั้นก็เลือกคนแบบนั้นเข้าไปนะครับ เรื่องเงินนะครับก็อย่างที่บอกนะครับรับได้ตามสบายใครให้มาก็รับแต่รับแล้วไปเลือกคนที่คุณ ถูกใจไปรับไปเลือกคนที่คุณคิดว่าเป็นตัวแทนของคุณ เป็นคนที่เหมือนคุณนะครับอย่าไปเลือกเพราะว่าคุณแค่รับเงินมาแล้วต้องตอบแทนคุณคุณถ้าคุณรับมาแล้วมันไปตอบแทนคุณคุณมันไปเอาคืนมากกว่าที่ให้คุณมาไม่รู้กี่เท่านะครับเพราะพวกนี้มันถอนทุนอยู่แล้วนะครับมันไม่มีนะครับคนเราให้เงินไปแล้วไม่ต้องการหวังสิ่งตอบแทนนั่นไม่มีนะฮะในประเทศนี้ ครับก็เบาๆแค่นี้นะครับกับสิบสี่พฤษภานะครับอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านเลือกคนที่คุณชอบเลือกคนที่คุณถูกใจเลือกคนที่เป็นตัวแทนของคุณนิสัยแบบคุณสันดานแบบคุณนะฮะ character แบบคุณนะฮะ พรรคเหมือนกันนะครับคุณกาได้สองใบนะครับคุณกาตัวแทนเขตหนึ่งใบตัวแทนของคุณแล้วก็พรรคที่คุณชอบนะครับอาจจะเป็นเบอร์เดียวกันทั้งสองอาจจะอาจจะเป็นพรรคเดียวกันทั้งสองใบหรืออาจจะเป็นคนละพรรคก็ได้นะครับแล้วแต่ชอบแล้วแต่ใจคุณเลยนะฮะแล้วแต่ใจสั่งมานะครับเพราะว่า มันไม่มีใครบังคับได้นะครับเมื่อคุณอยู่หลังคูหา คุณจะกาอะไรก็ไม่มีใครเห็นนะครับ อาจจะเป็นครั้งเดียว ที่คุณสามารถแสดงตัวตนของคุณได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาตรวจสอบหรือใครจะมาทำร้ายหรือใครจะมาทำลายอะไรคุณนะครับไม่มีใครตรวจสอบได้นะฮะ เพียงแต่คุณต้องถามตัวคุณเองว่าคุณกล้าที่จะเลือก คนที่คุณคิดว่าดีเข้าไปไหมหรือคุณคิดไว้แล้วว่าคนที่คุณคิดว่าดี มันเป็นแบบไหนก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คนแบบไหนก็เลือกพรรคแบบนั้นคนแบบไหนก็เลือกตัวแทนแบบ